ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้ยังคงเป็นโยคะแก้ปวดหลังนะคะ วันนี้จะเน้นแก้ปวดหลังล่างนะคะ คนไทยกว่าร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ มีอาการปวดหลังนะคะ บางท่านอาจจะเป็นๆหายๆหรือบางท่านไม่ได้ทำการรักษาทำให้เป็นอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะ สาเหตุเกิดจากไม่ว่าจะเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันด้วยท่าที่ผิดปกติ หรือว่านั่งหลังค่อม หรือว่านั่งมือถือเล่นคอมพิวเตอร์นานๆ ก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นะคะ วันนี้จะเลยนำท่าโยคะง่ายๆนะคะสำหรับลดอาการปวดหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกพร้อมกันเลยค่ะ ท่าแรกค่ะ ลดลงนอนคว่ำค่ะ แยกเท้าออกค่ะ ความกว้างเท่ากับขอบเสื่อนะคะ วางมือทั้งสองข้างบริเวณอกค่ะ หัวไหล่หนีบไว้แบบนี้นะคะ ตั้งศอกขึ้นนะคะ ตั้งศอกขึ้นชิดตัวแล้วลดศีรษะลง หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยืดตัวขึ้นค่ะ ใช้กำลังจากหน้าท้องยกตัวขึ้น งอศอก ยืดอก เงยหน้าค่ะ ท่างูนะคะ ยืดไว้อย่าเกร็งนะคะ เอาศอกหนีบไว้นะคะ ถ้าเรากางศอกออกจะใช้กำลังเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นหนีบศอกไว้ค่ะ ยืดไว้ค่ะ จะรู้สึกตึงๆบริเวณไหล่ ขมิบก้นนะคะ จะช่วยบริหารหลังล่างให้แข็งแรงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดศีรษะลงค่ะ เดี๋ยวเราหายใจเข้าแล้วยืดลำตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ยืดแขนตึงด้วยนะคะ เปิดสะบักไปด้านหลังค่ะ ยืดคอยืดเข่าไปไกลๆค่ะ ยืดขึ้น เราจะไม่ใช้การพับศีรษะไว้นะคะ ใช้การยืดคางขึ้นสู่ด้านบนนะคะ จะรู้สึกตึงบริเวณหลังสะโพก แล้วค้างไว้ค่ะ เปิดสะบักออก หายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆงอศอกลดลงช้าๆค่ะ ต่อไปตั้งคางนะคะ เอาเท้าชิดติดกันค่ะ มือยังอยู่บริเวณข้างอก นิ้วมือทั้งสิบนิ้วกว้างกลางกลางกว้างนะคะ เพื่อรับน้ำหนักนะคะ ศอกชิดลำตัวค่ะ หายใจเข้า ยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ แล้วเอาขาขวาค้ำไว้ค่ะ หายใจเข้าออกค่ะ ถ้าคนฝึกใหม่ยกเอาขึ้นมาค้ำไม่ได้ ก็แค่ยกขาก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ หายใจออกผ่อนคลายสบายๆค่ะ หายใจออกค่อยๆลดเท้าลงช้าๆค่ะ แล้วหายใจเข้าค่ะ ยกเท้าขวาขึ้นค่ะ เอาเท้าซ้ายค้ำขาไว้ค่ะ พยายามค้ำเหนือเข่าหรือเลยเข่าไปนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลด ขาวางที่พื้นค่ะ ปลายเท้าขวาชี้ออกด้านข้าง ถ้าตั้งศอกไม่ได้ให้ วางมือไว้ลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ ศอกตึงค่ะ ขาด้านหลังนะคะ ขาขวา กางออกเป็น เก้าสิบ องศานะคะ หลังเท้าแนบพื้นนะคะ ยืดอก เงยหน้าขึ้นค่ะ หลังบริเวณช่วงเอวหลังล่างกระดูกก้นกบจะถูกยืดออกนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆหดขึ้นมาช้าๆค่ะ แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ เอาขาขวากลับมาด้านหลังค่ะ เหยียดขาตรงเป็นแนวเดียวกันกับสะโพก พับขาซ้าย เก้าสิบ องศานะคะ เป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นะคะ แนวเดียวกันกับสะโพก ปลายเท้าชี้ออกด้านข้างค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ถ้าใครที่ฝึกใหม่นะคะ ไม่สามารถยกตัวได้ ให้งอศอกไว้ลักษณะนี้นะคะ แล้วกางมือออกกว้างๆนะคะ ยืดอกไว้นะคะ หายใจค่ะ บางคนฝึกโยคะแล้ว กั้นลมหายใจไม่ได้นะคะ หายใจเข้าออกตลอดนะคะ หายใจออกงอศอกแล้วลดลงค่ะ เอาขาสองข้างไปชิดติดกันค่ะ หายใจเข้านะคะ ตั้งเข่าขึ้น หายใจออกหมอบกราบเป็นท่าชายโพสนะคะ ให้ก้นติดกับส้นเท้านะคะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆสไลด์มือกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกยกลำตัวขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะบิดตัวกันนะคะ ขยับมาด้านหน้าเสื่อนะคะ นั่งพับเพียบนะคะ ขาขวาพับไปด้านหลังนะคะ ขาซ้ายพับไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราจะไม่เอาขาขวาทับขาซ้ายนะคะ ให้อยู่พอดีกันแบบนี้นะคะ เหยียดแขนทั้งสองข้างค่ะ หายใจออกบิดตัวไปทางซ้ายค่ะ วางมือ ซ้ายไปด้านหลังแล้วขวาตามค่ะ ทิ้งช่องไว้ตรงกลางนะคะ หายใจออกค่อยๆลดศีรษะลงค่ะ ถ้าตึงมากแค่งอศอกก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครได้ให้ลดศีรษะลงค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ขาซ้ายอยู่ด้านหลัง ขาขวาอยู่ด้านหน้าค่ะ นอกจากจะช่วยปวดหลังปวดสะโพกนะคะ จะช่วยนวด นวดช่องท้องด้วยนะคะ กางแขนออกค่ะ หมุนลำตัวไปด้านขวาค่ะ ตามด้วยมือซ้ายค่ะ ค่อยๆลดศีรษะลงค่ะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกบิดตัวกลับมาตรงกลางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเราฝึกท่าเหล่านี้เป็นประจำในทุกๆวันนะคะ ทำเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ อาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ ถ้าใครปวดตรงไหนหรืออยากได้ท่าไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะจะมาทำให้นะคะ เดี๋ยวจะจะมาตอบให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
คุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เจด้วยนะคะ มีคอมเมนต์อะไรเม้นไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบนะคะ